ครับสวัสดีครับพ้อกันอีกแล้วครับกับช่องความสุขพารวยครับ ครับสำหรับมื้อนี้เนาะครับเนาะแอดความสุขกสิพาเพื่อนๆพี่ๆน้องๆมาเบิ่งแนวทางหวยรัฐบาลไทยชุดสรุปงวดประจำวันที่ สามสิบ เดือน สิบสอง ปี สองพันห้าร้อยหกสิบหกเนาะครับเนาะ อ่าเป็นงวดส่งท้ายปีเก่านะครับเนาะ อ่าเดือนสุดท้ายนะครับกับงวดประจำวันที่ สามสิบเนาะครับเนาะ ครับแต่ว่าก่อนเราจะไปเบิ่งงวดประจำวันที่ สามสิบเรากลับมาฟังคำเตือนกันก่อน คำเตือนคลิปนี้จัดทำขึ้นเพื่อเป็นแนวทางเป็นเพียงสถิติตัวเลขเด็กอายุต่ำกว่า สิบแปด ปีควรได้รับคำแนะนำ ชมเพื่อความบันเทิง ครับในเมื่อเราฟังคำเตือนกันแล้วเนาะครับเนาะเรากลับมาเบิ่งกันเลยนะครับว่า อ่าแอดจะได้ตัวใดมาฝากเพื่อนๆพี่ๆน้องๆกันเนาะครับเนาะกับชุดสรุปนะครับอันนี้กลับเป็นสูตรการคำนวณนะครับเด้อแต่ว่าวิธีการและก็หลักการ แอดบ่ได้เฮ็ดให้เบิ่งนะครับแอดก็หยิบตัวเลขมาให้เบิ่งเลยเนาะครับเนาะครับก่อนอื่นเราก็มาเบิ่งตัวเลขในตารางกำวันกำลังวันกันก่อนนะครับนี่เลย ที่แอดคัดออกมาได้นะครับเนาะสอง สาม สี่ เจ็ด หก ห้านะครับก็สามารถจับวนกันในนี้ได้เลยเด้อครับเด้อสำหรับตัวเลขในตารางกำลังวันคัดมาให้แบบเน้นๆเลยนะครับเฮาก็มาเบิ่งสายวิ่งสายรูดกันเนาะครับเนาะสามกับสี่เด้อครับเด้อสำหรับสายวิ่งสายรูดนะครับ อ่ามีเลขตัวใดในดวงใจก็นำสามนำสี่ไปประกบใส่กันได้เลยนะครับวิ่งรูดสามกับสี่เด้อครับเด้องวดประจำวันที่สามสิบนี่นะครับ อ่านำสามนำสี่ไปจับใส่กันได้เลยเฮากลับมาเบิ่งชุดเด่นกันเนาะครับเนาะหรือว่าสายเจาะเนาะครับเนาะสายเจาะก็จะเจาะออกมาได้สอง หก สอง เจ็ด สาม หก สาม เจ็ดแล้วก็สี่ หก สี่ เจ็ดเนาะครับเนาะวิ่งรูดที่สามเฮาก็เจาะที่หลักสามกับหลักสี่นะครับ ก็ได้สอง หก สอง เจ็ด สาม หก สาม เจ็ด สี่ หกแล้วก็สี่ เจ็ดเนาะครับเนาะชุดเด่นขัดแบบเน้นๆเลยนะครับหกชุด อ่าส่วนชุดกันนะครับเนาะนี่เลยครับชุดกันสอง ห้า สาม ห้า สี่ ห้า หนึ่ง ห้า หนึ่ง หกแล้วก็หนึ่ง เจ็ดเนาะครับเนาะหกชุดเด่นแล้วก็หกชุดกันนะครับ ของอ่างวดส่งท้ายเนาะครับเนาะหวยรัฐบาลไทยชุดสรุปงวดประจำวันที่สามสิบนะครับก็จังใดก็ขอฝากเพื่อนๆพี่ๆน้องๆ เอฟ ซี ไว้นำเนาะครับเนาะวิ่งรูดที่สามกะห้ามลืมเลยเด้อครับเด้อ ครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอให้เพื่อนๆพี่ๆน้องๆ เอฟ ซี อ่าโชคดีนะครับเนาะพ้อกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ